สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นำเสนอเมนูใหม่นะคะ ปลาช่อนอีกแล้วจ้า วันนี้ปลาช่อนนอนเปลนะคะ เป็น เป็นการต้มยำทั้งตัวนะคะ ปลาช่อนนอนเปล อร่อยมากจ้า รสชาติจี๊ดจ๊าดแซ่บมาก ใส่พริกขี้หนูสวนด้วยนะจ๊ะ บุบๆ แซ่บมากเมนูนี้ เคยตามไปกินร้านดัง เมื่อนานมาละแถวนครปฐม แซ่บมากจ้า ปลาช่อนนอนเปลนะคะ จริงๆชื่อมันเขาเรียกปลาช่อนต้มแห้ง แต่ของเราไม่แห้งจ้ะ เพราะว่าเราเติมน้ำตลอด น้ำหมดเราก็เติม โอเคนะคะเพื่อนๆ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ